ครับ เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการเล่นไฟล์ นะครับหนังบนเครื่องเล่น Android TV ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำโปรแกรมที่ใช้นะครับ หลักๆเนี่ยโปรแกรมเล่นหนังของตัวนี้จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คืออันที่ 1 ก็คือตัวของ วิดีโอ นะครับ และอันที่ 2 ก็คือตัวของ HD Player นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเสนอในเรื่องของการใช้ในส่วนของ แอปตัวแรกแล้วกันนะครับวิดีโอซึ่งผมลองทดสอบแล้ว เป็นแอปที่น่าจะใช้ง่ายและสะดวกที่สุด นะครับ เมื่อเราทำการ Copy หนังนะครับ ลงใส่ใน external hard disk เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อจำกัดของตัว Android TV ตัวนี้เนี่ยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ มันเล่นไฟล์ .iso ได้หรือเปล่านะครับ ในที่นี้บอกตรงเลยก็คือเล่นได้ นะครับ โดยผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่านะครับ Darun Player นะครับ แต่ประเด็นก็คือด้วย CPU ของมันที่มีขนาดแค่ 800 นะครับ speed นะครับ ก็เลยเวลาเล่นเนี่ยอาจจะกระตุก นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เป็นไฟล์ ISO ดีกว่า นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้ารุ่นนี้เนี่ยก็คือให้ทาง กรณีที่ว่าถ้ามีการนะครับดาวน์โหลดออกมาเป็น .iso เนี่ยนะครับให้ใช้โปรแกรม WinRAR นะครับ extract ออกมานะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของ DVD นะครับ วิธีการนะครับก็คือเราเปิดไปที่โปรแกรมวิดีโอ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับตัวโปรแกรมวิดีโอนะครับก็จะวิ่งหา นะครับพวกฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดที่มีที่ตัว Android TV นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า USB disk 1 นะครับ ก็จะขึ้นมาอันเดียวเลยก็คือ video dot video_ts นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราได้หยิบ นะครับหนัง ในส่วนของ Men in Black 3 มาลองทดสอบนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็จะเป็น ไฟล์ที่เป็นวิดีโอทั้งหมดเลย นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ หนัง DVD เนี่ยนะครับ เริ่มเรื่องเนี่ยจะอยู่ที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ vts__01_1 นะครับ ให้เพื่อนคลิกเข้าไป โอเคครับ หลังจากทำการคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอการเล่น นะครับ ตอนนี้ก็สามารถเล่นได้แล้ว นะครับ มาดู option ในการ setting นะครับ พอเรากดที่ setting นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการภาพ ออกมาวิดีโอ ratio นะครับออกมารูปแบบไหนก็สามารถเลือกได้ นะครับ ตอนนี้ผมเซตเป็น 16:9 อยู่ นะครับ เปลี่ยน subtitle ได้ไหม ก็สามารถทำได้ อ๋อ โอเค โทษทีครับ ตอนนี้ยังไม่เข้าสู่โหมดหนังนะครับอาจจะมี ตรงนี้คือเราจะมี audio ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ นะครับ จะฟังเป็นเสียงอะไร นะครับ ซับไตเติลน่าจะมาแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกซับไตเติลได้ นะครับ จะใช้แบบไหน หรือจะไม่ต้องการก็ disable ไป
บัตรผ่านผู้มาติดต่อ
โอเค
ว้าวว้าวบอริสโคตรไอเหี้ยมีคนมาเยี่ยมนะ 40 ปีมีตั้งคนหนึ่งก็
นะครับกรณีที่ขี้เกียจ นะครับ ตัวรีโมทนะครับที่ทาง
ฉันจะบอก
Android TV แถมมาก็คือตัวนี้
ขึ้นกลเศรษฐกิจ 6% สสาร
นะครับคุณสามารถ
54% ท่าทางจะเป็นหนังเค็มนะ
ใช้ในการเปลี่ยน Subtitle หรือว่า Sound Track ได้
เธอบริสุทธิ์ แต่ไม่ได้บริสุทธิ์หรอกนะ
นะครับ ปุ่มแรกเลยที่เราเห็นนะครับก็คือปุ่มตัวนี้ นะครับรูปสี่เหลี่ยมก็คือการเปลี่ยน Audio นะครับ เมื่อทำการคลิก นะครับ จะเป็น Disable นะครับ กดอีกทีก็จะเป็น Audio Track 1 นะครับ กดก็จะเป็น Track 2 นะครับ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราแต่สะดวกแล้วกันนะครับ ชอบแนวไหน โอเค ลำดับถัดมานะครับ ถ้าต้องการเปิดซับไตเติลนะครับ ก็ใช้ปุ่ม ตัวนี้ นะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆเอกสาร นะครับ กด เราทำการเปิดซับไตเติลแล้วนะครับ เปลี่ยนซับไตเติลก็กดอีกที เปลี่ยนซาวก็กดได้นะครับ
อันแสนเหงาของพี่
และพี่ก็ช่างหล่อล่ำ ล้ำเกินกว่าที่น้องเห็น ในรูปถ่ายนะคะ อืม
ไม่ได้ให้มาจากกระดือยกัน หยุดแลกลิ้นกันได้แล้ว แกไม่ได้จะกระดือด้วยอิทธาละสิ เอาเธอเอาขนมมาฝากฉันด้วย เอาเค้กไปตัดแบ่งหน่อยได้ไหมนี่วันพิเศษ ฉันเป็นคนโรแมนติกมาก
นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับที่เขาแถมมานะครับ ก็คือปุ่มอันกลาง
ๆเอาเดี๋ยว
แถวนี้ก็คือการปรับขนาดหน้าจอให้เหมาะกับจอทีวีของเรานะครับ
ทำไม
โดยไม่ต้องไป set up อะไรเพิ่มเติม เพียงแค่กดครับ ก็คือก็จะ default ให้ตามเราสะดวกนะครับ ส่วนไฟล์นามสกุลอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Blu-ray นะครับ ไฟล์ .avi ซึ่งน่าจะเล่นได้อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ไฟล์ mp4 นะครับ หรือไฟล์ mpg นะครับ หรือ .dat นะครับ เล่นได้อยู่แล้ว นะครับ โอเคครับ ผมขอจบการนำเสนอตัว Android TV นะครับ รุ่นนี้ณเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมมองมันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับ และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถดาวน์โหลดบิตได้ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ประกอบร่าง